สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาชมนะครับ สุดยอดพระเครื่องนะครับ จักรพรรดิพระเครื่องเลยนะครับเนื้อโลหะ กริ่งสมเด็จโตครับ องค์นี้ก็จัดสร้างมาปีพ.ศ. 2401นะครับที่ใต้ฐานครับมี ปิดทองให้ด้วยนะครับปิดทองมา เขียนว่าโฟโต้2401ครับมีแผ่นทองคำปิดด้านหลัง นะครับแล้วก็มีการปิดทองร่องชาตินะครับ องค์นี้ อยู่ในกรุ นะครับ พระธาตุพนมจำลอง นะครับที่วังหน้านะครับ สวยงามมากพบเจอค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมจาก กล้อง 10x ก่อนนะครับเดี๋ยวลอง 10x ดูผิวเนื้อต่างๆเนื้อด้านในเป็นสีดอกบวบนะครับ นี่ครับด้านในเป็นสีดอกบวบ นี่ครับ ก็เหมือนคล้ายๆลักษณะเนื้อคล้ายๆหลวงพ่อเงิน หรือพวก คล้ายที่สุดคือหลวงพ่อเงินแต่อันนี้รู้สึกจะ มีส่วนผสมของทองมากกว่า นะครับลักษณะดูออร่าที่ผิวที่ชั้นครับ แล้วก็มีคราบกรุบางขึ้น ตามองค์พระนะครับ มวลสารต่างๆครับ มวลสารคราบกรุ นะครับ นี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับปิดลักษณะปิดทองร่องชาติองค์นี้ยังเกือบ 100% เลย นะครับมีบริเวณพักเท่านั้นเองนะครับงั้นทุกส่วนเนี่ยฮะ 100% เลยก็คืออยู่ใน ชาติอยู่ในชาติจอแสชาติสีแดงเนี่ยครับ เรียกปิดทองร่องชาติจริงๆเลยองค์นี้ นะครับ มีความสวยงามนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม กล้องขยายกำลังสูงด้วยนี่คือด้านหลัง นะครับแล้วก็ด้านข้าง นะครับด้านข้าง นะเผื่อเราไปเจอที่ไหนนะ แล้ว ราคาไม่แพงเนี่ยเราก็สามารถจะ นำมา บูชาได้นะครับเห็นนะฐานข้างนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านตรง ครบเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงกล้องขยายกำลังสูงครับ นะ เห็นหลายสีเลยยังต้องปรับเดี๋ยวต้องปรับกล้องนิดนึงครับ สีสวยมากครับชาติจอแต่ชาติสีแดงนะครับปิดทองของชาติ ดูครับชัดลึกเห็นซ้ายด้านบนเห็นไหมครับ ปกคลุมไปอีกชั้นหนึ่ง ในกล้องไม่ค่อยชัดนะผมดูแล้วเดี๋ยวดูก่อน ทำไมไม่ค่อยชัด โฟกัสเปล่าโฟกัสละโอเค นะครับเห็นว่ามี คราบ ผลึกแคลไซต์นะครับปกคลุมทั้งองค์เลย แล้วเราถามว่าเนื้อโลหะแล้วคราบแคลไซต์มาจากไหน มาจากเบ้าไงมันมาจากเบ้าหลอมไงครับ นะเพราะอันนี้เป็นลักษณะพิมพ์หล่อโบราณนะใช้พระใช้หล่อ นะครับหล่อโบราณ นะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ มีคราบกรุอยู่ที่ตกมา ใส่องค์พระก็จะเกิดเป็น เม็ดฟูๆคล้ายๆ อะไรนะ ฟองเต้าหู้ สวยจริงๆครับอันนี้สวยจริงไม่ได้สวยเล่น ดูสีแดงเขาแดงสด แดงก็แดงสดเลยนะครับมีพระพักตร์หน้าตาชัดเจน นี่ครับ นี่ครับ เนื้อมันหลวงพ่อเงินเลยตีตะข่ายตีลายมุ้ง เนื้อมันหลวงพ่อเงินเลยครับ ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายนอกจากลักษณะความสวยงามนะครับแล้วก็บังเอิญว่ามีองค์เดียวซะด้วย ได้จากอาจารย์มาครับแล้วได้มาองค์เดียว ได้จากอาจารย์ครับได้มาองค์เดียวอันนี้ด้านข้างนะฮะ ด้านข้าง หมุนขึ้นอีกด้านข้างนะครับพับขึ้นอีก ทองก็สวยทองมันก็เป็นลักษณะของทองที่ ทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ทองที่ใช้ปิดทองนี่ใช้ทองคำที่ไม่มีเกรดผสม ก็ว่าจะเป็น94 94.5 หรือ 96 ประมาณนี้ไม่เกินนี้ครับ ทองในปัจจุบันนี่ไม่แน่ใจนะ อย่างทองวิทยาศาสตร์ส่วนผสมอาจจะเยอะนะผสมปีทองเหมือนกัน นะครับด้านข้าง แล้วก็ไปด้านหลัง นะครับดูด้านหลัง ทำไมทีนี้ติดอ่ะ นี่ครับดูให้ดูด้านหลัง นะครับสวยงามมากครับนะครับทำให้เกิดความขลังนะบางคนนะเอาไปล้าง นะครับเอาไปล้างซะโอ้เสียหมดเลย บางคนชอบล้างไงครับ เอาไปล้างออกโอ้ล้างออกมา มันก็ข้างในเป็นเหล็กเลยนะครับเป็นแร่โลหะธาตุอ่ะมันก็ข้างนอกก็ออกหมดอ่ะไม่สวยเลยคันนี้ เวลาส่องก็ดูแบบ มีแต่เนื้อทองสำริดแต่มันจะสวยตรงไหน อันนี้บางคนก็ชอบเกี้ยงเกี้ยงแต่ผมไม่ชอบนะผมชอบแบบนี้ นะเพราะผมว่าแบบนี้สวยกว่านะครับแล้วมีความเป็นธรรมชาติให้เราได้ชม ชัดขึ้นนะครับชัดเจนขึ้น นะครับอยากดูอะไรก็ดูเนี่ย เห็นไหมครับ สวยเดียวสภาพเดิมๆสวยแบบธรรมชาติ ไม่ต้องไปเข้าไปไม่ต้องไปยันฮีไปทำศัลยกรรมอย่างนั้นไม่ต้องไป นะมาไงก็ไปมาไงก็ไปอย่างนั้นเลย ประมาณนั้นผมชอบ มีข้อยกเว้นนะถ้าเป็นพระเนื้อผงนี่ผมจะล้างก็ต่อเมื่อ หนึ่งไม่เห็นมวลสารเลยนะครับ สองไม่รู้ทราบว่า หาที่ลงไม่ได้ไม่รู้จะลงวัดไหนอย่างนี้นะครับอย่างนี้ต้องล้าง หรือมีความ ไม่ค่อยนุ่มนวลตาดูแล้วไม่นุ่มนวลตาไม่สบายตา นะครับภาษาคนสองข้างน่าจะรู้นะ ถ้าส่องดูแล้วไม่สบายตาเนี่ยก็อยากจะล้าง แค่นั้นเองแต่ส่วนใหญ่น้อยมากผม 99.99 99% นะครับมีเปอร์เซ็นต์ล้างแค่ 1% เท่านั้นเองนะครับเพราะจากการที่จับผ้ามาหลายๆองค์เนี่ย นะครับจับไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นะครับงั้นบอกเลยว่าไม่มี นะครับไม่มีการล้างพระ น้อยมาก ถ้าล้างก็ต่อเมื่อ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ถึงล้างนะครับถ้าอย่างเงี้ย นะครับอย่างเงี้ยไม่มีความจำเป็นเลยต้องล้างนะผ้าสวยมากผ้าสวยอยู่แล้วนะครับ ล้างไปเสียของนะครับ ผมเห็นแล้วพี่คนหนึ่งเขาเอาไปล้าง เขาก็ถ่ายรูปไว้ตอนล้างพอล้างเสร็จแล้วก็เอามาดูกัน โอ้โหดูไม่จืดเลย หมดเลย พระสวยๆหา ความสง่าพระสวยๆหายหมดเลยจบเลย จบม้วนเดียวเลยนะครับ งั้นไม่เป็นจริงๆอย่าล้างนะครับนะครับ วันนี้พศ2401นะครับ พิธีที่สร้างนะครับ ชัดเจนครับเขียนชัดเจนนะฮะ หัวโต2401นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ